เซตนี้เลยทงคัตสึเซตร้อยแปดสิบเท่านั้นครับ แต่
ไปไหนไปไหนกันน่ะ
ได้ทำไม
ไปไหนกันน่ะแม่ไปด้วย
แม่มาจ่ายตังค์ซื้อของ
สั่งอีกสาขาหรือว่าสาขาตรงข้ามบ้าน
มันน่าจะมีปัญหาแอปเขาบอกวันนี้แอปลูกค้ามีปัญหาว่าบางคนมาสั่งซ้ำด้วย
ใช่ไหม ใช่
พี่มาจากไหนครับเนี่ย
เป็นท่านพระรามสอง
เซ็นทรัลพระรามสอง
จะสั่งสาขาเนี้ยตรงข้ามบ้านเนี้ยเพราะว่าขึ้นแล้วมันค้างมันเช็คไม่ได้
อันนี้ครับ แม่แข content is king
แล้วถ้า คืนนะคะ
อืมเห็นเขาบอกว่าเห็นคนขับหลายคนบอกว่า
สั่งไลน์แมนยังไงให้จดจำ
สั่งซ้ำบางคนสั่งกาแฟซ้ำสองรอบอ่ะ
อ๋อ เหรอคะ
ใช่
อยู่มหาชัยแต่สั่ง
อ๋อแอปมีปัญหานะคะ เราไม่ได้มีปัญหา
พระรามสอง
แอปมีปัญหา เราไม่ได้มีปัญหา โอ้ยกินกันกล่อง
ไหนขอโชว์หน่อยครับ
นี่
อันนี้ อันนี้คืออะไรครับ ฟูจิ
ฟูจิทงคัตสึเซตค่ะ
ทงคัตสึเซตราคาครับ
เออร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบครับ
ครับ
ค่าส่งค่าส่ง
สองร้อยสามสิบ
สองร้อยสามสิบอ่ะครับไปกินกันให้อร่อยครับ
อ่ะน้องกินไหม
ถือซะว่ามากินบนดวงจันทร์ก็ได้ครับ
น้อง.